อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้ผมมารีวิวตัว Xiaomi Redmi สี่ เอ็กซ์ นะครับ เป็นมือถือ เอ่อ จะเรียกไงดี แบรนด์ดังจากประเทศจีนนะครับ ถ้าเป็นคร่าวๆนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามห้า Octa Core นะครับ แรม สามจิก รอม สามสิบสองจิกนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ ห้า นิ้ว เอช ดี Display นะครับ เป็น global version นะฮะ โดยปกติ Xiaomi จะมีแบ่งเป็นทางสองฝั่งนะครับ ก็คือ global version กับ เอ่อ เรียกว่า Chinese version ก็ได้มั้งผมยังไม่เคยจับนะ แต่เท่าที่รู้มีสองเวอร์ชันแน่ๆนะครับ โดย product ของ Xiaomi จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แกะกล่องกันนะฮะ อ่ะ นี่หน้าตาพระเอกของเรานะครับ อ่ะ ในกล่องก็จะมี ตัว Redmi สี่ เอ็กซ์ นะครับ โอเค วางไว้ก่อน แล้วก็เข็มจิ้มซิม สายชาร์จ Micro ยู เอส บี นะครับ น่าจะเป็นสายซิลิโคนด้วยมั้งฮะ จับแล้วมีความเหนียวเหนียวหนืดๆนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ อ่า สเปคคร่าวๆนะครับ จะอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ อ่ะ ตัวนี้รองรับ สองซิมนะครับ ผมจะจิ้มให้ดูนะครับ โอเค นี่นะครับ ช่องแรกรองรับไมโครซิมนะครับ ช่องที่สองจะเป็นช่องไฮบริดนะครับ ก็คือต้องเลือกใช้เอาระหว่างใส่ซิมหรือใส่ Memory Card นะครับ ซึ่งช่องที่สองเนี่ย ถ้าเกิดเราจะใส่ซิม เราต้องเอาเป็นนาโนซิมเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใส่ไมโครซิมได้นะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้มาดูหน้าตา interface นะครับ ตัวนี้จะเป็น Mi ยู ไอ เวอร์ชันแปด นะครับ แล้วก็เป็น Android เวอร์ชันหก Marshmallow นะครับ อ่ะ วัสตัวนี้วัสดุนะครับ จะเป็น เอ่อ การผลิตเหมือนทาง iPhone นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ในการกัดเข้าไปนะฮะ พูดกันง่ายๆนะครับ ก็คือเหมือนเหล็กอลูมิเนียมแท่งสี่เหลี่ยม นะครับ มาเสร็จปุ๊บมีเครื่องกัด เจาะเข้าไปนะครับ จะไม่ได้เป็นงานประกอบ เหมือนมือถือหลายๆค่ายนะครับ จะค่อนไปทางเหมือน iPhone มากกว่า ซึ่งปัจจุบันหลายๆแบรนด์เริ่ม ใช้เป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี ในการทำเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คราวนี้มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ผมเปิด test ด้วยการเปิด test YouTube นะครับ อ่า แล้วลองฟังเสียงดูนะ
It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind.
เสียงก็
I designed this rhyme to explain in due time.
อืมกลางๆ ไม่ได้ดีมาก ไม่ได้แย่นะครับ
I know time is a valuable thing.
โอ เค
Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down.
นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรองรับหูฟัง สามจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ปุ่มข้างๆ อันนี้ปุ่ม power อันนี้ปุ่ม volume นะครับ up down นะครับ ลำโพงจะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนกล้องอยู่ด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้เป็น finger scan นะครับ ก็ ใช้ในการสแกนนิ้วในการเปิดเครื่องก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการแทนที่จะต้องมานั่งกดปุ่ม power เพื่อเปิดหน้าจอ เปลี่ยนเป็นใช้ finger scan แทนได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งหลายๆยี่ห้อทำได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้กล้องหลัง อยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม ลองถ่ายรูปนะครับ โอเค อ่ะ แล้วลอง ดูรูปที่ได้นะครับ นะครับ ก็ อืม กลางๆไม่ได้ถึงขนาดดีมากนะครับ แต่ก็โดยรวมคือคุ้มค่านะครับ กับราคา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะใช้เหมาะในการจะใช้เป็นเครื่องสำรอง หรือใช้เป็นเครื่องหลักก็ได้ หรือจะให้ทาง คุณพ่อคุณแม่นะครับ ใช้ก็โอเคนะครับ ห้านิ้วน้ำหนักไม่มาก แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งผมถือว่าเยอะกว่า มือถือหลายๆตัวนะครับ เพราะมือถือปัจจุบันอยู่ยืนพื้นอยู่ประมาณสัก สองพัน กว่ามิลลิแอมป์ขึ้นไปนะครับ ต่อให้อึดขึ้นมาหน่อยก็จะอยู่ประมาณ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ สเปคไม่ขี้เหร่นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ณ ตอนนี้คือถ้าเกิดสนใจ เริ่มมีวางขายแล้วใน Advice Computer นะครับ แต่ Advice Computer จะไม่ได้ถึงขนาดว่าคุณ walk in เข้าไปแล้วมันจะมีเครื่องให้คุณเลย ก็คืออาจจะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้นะครับ ซื้อณตอนนี้ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ ก็สนใจลองเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ อ่า ลืมแจ้งไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็น ประกันของ วี เอส ที อี ซี เอส นะครับ ในเครือบริษัท Value System นะครับ Value System ก็ เอ่อ มีประกัน หลายๆอย่าง เช่น D-Link อุปกรณ์คอมหลายๆตัวนะครับ ผมว่าคงไม่ต้องอธิบายเยอะ คน ไอ ที น่าจะคุ้นๆหูกันอยู่ หรือไม่ลอง search ใน Google ก็มีข้อมูลอยู่นะครับ โอเค ไว้วันนี้ผมจบรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ